อ่ะเมื่อวานนี้มีข่าวที่จะบอกว่าดราม่าก็ได้
อะไรอะ
ก็คือโรงเรียนวัดเขาสังฆารามนะครับ มีการประกาศเรื่องของการเปิดบัญชีรับบริจาค
อืม ค่ะ
อ่าแล้วมันก็เกิดดราม่าในโลกในอีกด้านหนึ่งนะฮะซึ่งผมว่ามันก็ ผมไม่มองว่าเป็นดราม่าที่ไร้สาระนะ ผมว่าก็
มันเป็นจุด มันมีประเด็นที่มีมุมมองที่
มันเป็นประเด็นที่ก็น่าเอ๊ะ แล้วก็เออ น่าคิดเนาะ
แต่มันทุก ทุกอย่างสามารถชี้แจงได้
ครับ
เพียงแต่ว่าเมื่อชี้แจงแล้วจะถูกเชื่อหรือไม่ อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวบุคคล
ครับ ก็คือโรงเรียนเขาเปิดรับบริจาค มันก็เกิดคำถามที่เป็นดราม่าคือ เปิดทำไม
อ่ะ
ทำไมต้องรับบริจาค เพราะว่า โอ้โห ครั้งนี้หน่วยงานสารพัดหน่วยงานก็รวมรวมกัน แล้วก็อย่างที่เมื่อวานให้ก็คือ เราไม่ได้บอกว่ามากน้อยเมื่อเทียบกับคุณค่าของชีวิตนะฮะ แต่ก็ได้ถัวเฉลี่ยที่ประมาณคนละสองล้านสี่เขามองว่า
ค่ะ สองสามเก้า
ก็สองล้านสี่แล้วไง แล้วพม.ก็รับดูแลให้จนถึงอายุสิบแปดแล้วไงแล้วในหลวงกับพระราชินีก็รับ
อืม ค่ะ ก็รับ
เป็นพระบรมราชูปถัมภ์หมดแล้วไงแล้วจะบริจาคอะไร
ค่ะ
พอผมเห็นเขาถามผมก็
มันมีการตั้งคำถามหลายคำถามที่มันเป็นคำถามที่ไม่ได้แปลกนะครับแต่เป็นคำถามที่ชวนให้คิด
เออมันก็จริงเนาะ อืมอืม
ก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อวานเนี่ย เอ่อ มัน มัน มันมีอะนะคะ เขาบอกว่า Facebook ของที่โรงเรียนอะนะ โพสต์ว่ามีเตือนภัยมิจฉาชีพด้วยนะ
อืมครับ ก็คือบอกมีผู้ไม่ประสงค์ดีนะครับโทรศัพท์ไปแสดงขอความช่วยเหลือกับกลุ่มผู้ปกครองกับอะไรต่างๆแบบนี้นะฮะเขาก็เลยมองว่าแบบแล้วก็มีกลุ่มผู้ปกครองที่ให้ความช่วยเหลือไปแล้ว
อ่า อืม
นะครับโดยที่แบบให้ให้กันให้กันเป็นเบี้ยหัวแตกอ่ะคนนู้นโทรไปคนนั้นโทรไปแล้วเราก็เริ่มไม่รู้ว่าแล้วก็มีคนปลอมเป็นโรงเรียนโทรไปขอนู่นนี่นั่นกับหน่วยงานต่างๆ
ซึ่ง <coughs> เขาก็เลยบอก
เขาก็เลยรู้สึกว่า
มันไม่ใช่แล้ว
ถ้างั้น ถ้าอย่างนั้นเขาก็เลยทำตรงนี้ให้มันชัดเจนว่าถ้าจะมีการบริจาคจากหน่วยงานใดหรือบุคคลใดจะมีบัญชีเดียวเท่านั้นนั่นคือลอจิกของโรงเรียนพออธิบายผมก็เข้าใจนะ
อืม คือเอาถ้าประโยคเต็มๆเขาบอกเรียนผู้ปกครองโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามขณะนี้มีผู้ไม่ประสงค์ดีโทรศัพท์ไปแสดงความต้องการช่วยเหลือเยียวยากับนักเรียนที่ประสบอุบัติเหตุกับผู้ปกครอง โปรดอย่าได้หลงเชื่อแอดไลน์หรือรับความช่วยเหลือใดๆ โปรดให้ผู้ที่แสดงตนที่ต้องการให้การช่วยเหลือติดต่อเจ้าหน้าที่ หรือช่วยเหลือผ่านจุดกลางเท่านั้น เพราะนั่นอาจเป็นมิจฉาชีพ ซึ่งอีกไม่กี่นาทีต่อมาโรงเรียนก็โพสต์ต่อว่าตอนนี้ทางโรงเรียนวัดนะขอหยุดรับบริจาคเงินก่อนค่ะ
ครับ
เนื่องจากทางคลังจังหวัดจะเปลี่ยนเป็นบัญชีใหม่
อืมนะฮะเนื่องจากว่าเขาก็เลยต้องไปปรึกษากับทางจังหวัด
ค่ะ
อีกทีหนึ่งหลังจากที่มีการเคลื่อนไหวตรงนี้นะครับแล้วก็ทำทุกอย่างให้ชัดเจนแล้วถูกต้องตามกฎเกณฑ์กฎระเบียบแล้วก็กฎหมายทุกอย่างกันออกมาซึ่งในที่สุดเขาปรึกษาและอยู่ภายใต้การดูแลและเห็นชอบแล้วของผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีด้วยคุณธีรพัฒน์คัชมาศนะครับก็นั่นแหละเขาบอกว่าบังเอิญว่ามันมีผู้ที่มีความตั้งใจและมีจิตศรัทธาอยากจะบริจาค พอมีความอยากจะบริจาคเดี๋ยวมันจะบริจาคแล้วงงเขาก็เลยคิดว่าถ้าอยากจะบริจาคอยากจะช่วยก็มีคนอยากช่วยอ่ะก็เปิดบัญชีกลางอย่างถูกต้องภายไม่ใช่โรงเรียนเปิดเองด้วยผ่านกระบวนการและภายใต้การดูแลและเห็นชอบของผู้ว่าแล้ว
ซึ่งอันนั้นน่ะ อ้อว่าคนพร้อมจะเข้าใจ แต่สิ่งหนึ่งที่คนรออยู่บางคนอาจจะรู้สึกว่า เมื่อไหร่ จะมีการแถลงรับผิดชอบไง
อืม
กับสิ่งที่เกิด ทำไมถึงโพสต์ในส่วนของการรับบริจาคได้ แต่โพสต์แสดงความเสียใจหรือแสดงความรับผิดชอบในบางส่วนนั้น
อืมว่าแบบโรงเรียนได้ขอขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่อืม
ได้มี หรือในเหตุนี้เราจะพูดอย่างไร อะไรอย่างเงี้ย คนอาจจะรู้สึกว่าในสิ่งนี้ได้แสดงสิ่งที่มันสำคัญกว่าตัวเงิน
อืมอืม
แล้วหรือยัง
ครับ
มันต้องแบ่งส่วนด้วยอะนะคะ
อืมอืมแต่แต่แต่อันรู้สึกว่าสองสองอย่างเป็นเป็นเป็นเรื่องที่แยกออกจากกันได้นะฮะ
ค่ะ แต่แต่ลำดับความสำคัญบางอันมันต้อง
ฮะ อืมอืมอืม
เรื่องของความรู้สึกอะ
ครับ
มันอาจจะต้องมาก่อนและเร็วกว่า
ครับ อืมแต่แต่สำหรับ สำหรับผมผมรู้สึกว่าเออเขาเป็นเอ๊ะที่ดีแต่พอเอ๊ะเสร็จแล้วก็พอเขาอธิบายปุ๊บผมก็ว่ามันก็เขาก็มีเหตุอันควร
มันมีเหตุผล อ่า
เพราะว่าบางคน คือมันเป็นข่าวที่ทุกคนรู้สึกร่วมกันเยอะมากแล้วผมว่าบางคนอาจจะรู้สึกเบาบางลงถ้า
ได้ทำอะไรเพื่อ
ถ้าได้ทำมัน
อืม
มันเหมือนได้กอดผ่านการให้อะไรเงี้ยเหมือนให้ได้ให้กำลังใจ
ค่ะ ค่ะ
ได้ปลอบประโลมกันแล้วอาจจะทำให้ คือคือถ้าเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบบางคนนอนไม่หลับอย่างเงี้ยแล้วได้ทำสิ่งนี้ค่ะอาจจะหลับสบายขึ้นหรือเบาลงอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันก็มันก็เป็นเวอ่ะอืม
อืม คือมันในสถานการณ์นี้มัน มันเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบแหละค่ะ
อืม
มัน มันหลายสถาน แบบสถานการณ์นี้มันเป็นสถานการณ์ที่มีสถานการณ์ย่อยเกิดขึ้นอีกเยอะ เพราะฉะนั้น ผู้ที่อยู่ตรงนั้นก็คงจะต้องทำอะไรด้วยความระมัดระวัง แล้วก็พอมันเป็นเรื่องของความรู้สึกความสูญเสียอาจจะต้องระวังความอ่อนไหวกันด้วยสักนิดหนึ่ง
อืม
แล้วก็ แต่เขาก็ไม่เคยประสบสิ่งนี้นะ มันก็อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่จัดการได้ง่าย แต่น้อยที่สุด อ่ะ เมื่อ เมื่อมีคนตั้งคำถามนี้แล้ว อ่ะ เราก็ต้องตอบคำถามนี้ให้ได้และจัดการนะคะ
Green Morning Show.